ท่านนายกรัฐมนตรีล่าสุดก็เริ่มสั่งการไปบอกว่าให้เปิดพรมแดนตามปกติตามเวลาที่เขมรเขาเปิดกันเราเราก็ไปล้อเวลาเขาทำไมจะต้องเป็นเช่นนั้นเธอก็ชอบอ้างว่าโน่นนี่นั่นเมตตาธรรมมนุษยธรรมโน่นเนี่ยแต่ไอ้ที่เขมรมันบุกเข้ามาสองร้อยเมตรทำไมเธอไม่พูดสักคำหนึ่งนักข่าวของผมทำตามหน้าที่ที่เขากล้าทำเพราะเขาเป็นนักข่าวของสนธิลิ้มทองกุลถามคำถามตามที่ประชาชนสงสัยเพื่อให้ทราบนโยบายของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องการรักษาอธิปไตยไทยจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามุมภาพจากทีมโซเชียลของนายกรัฐมนตรีที่กระทำการดังกล่าวขณะเดียวกันทีมงานสำนักโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีกลับยืนยันว่าไม่ได้มีการแชร์ภาพในลักษณะดังกล่าวแต่อย่างใดไม่มีทางหรอกที่มึงจะยอมรับแพทองธารก็จะมีคนล้อมตัวคอยปกป้องเอ่ยคอยยับคนโน้นเลยคอยยับคนนี้เอ่ยนึกออกไหมใครผิดเข้ามาหน่อยที่ทำให้นายกรัฐมนตรีสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลได้ทำความเข้าใจกับทีมงานของรองนายกว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขออย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีกนะเพราะว่าเป็นการคุกคามการทำหน้าที่สื่อท่านผู้ชมครับผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสื่อแตะต้องไม่ได้แต่สื่อถ้าเขาทำตามหน้าที่สื่อตั้งคำถามที่ประชาชนสงสัยและประชาชนอยากรู้ว่านายกรัฐมนตรีรัฐบาลจะทำอะไรต่อไปยิ่งสำคัญกว่านั้นนักข่าวธรรมดาธรรมดาไม่มีฝ่ายรักษาความปลอดภัยคอยดูแลรักษาและความปลอดภัยคุณแพทองธารครับผมยังเชื่อว่าคุณไม่ได้เป็นคนสั่งการให้ดำเนินการเรื่องชั่วชั่วอย่างนี้แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นทีมงานของคุณที่ไหนหรือเปล่าที่ต้องการทำงานถวายตัวคุณ